อดบ่ได้บ่อ้าย ตี3มาเด้นี่
มันแจ้งเนาะ
ตี3 ยังเราบ่มีงานแล้วเราอยู่ฮอดแจ้งเนาะเราบ่มีงานเนาะ
แล้วมื้อนั้นยังจนสวยพุ่นเนาะตอนนี้เนาะ
<laughs>
สายไฟอยู่บ่เนาะ
ใส่โลดแหล้วอ้ายมันจั่งแนมัน จั่งไอ้นี่แหม หาเป็นแนมเวลาเราแนมเห็นแนมส่องเบิ่งมันนะ
ตอนนี้ลมร้อนนะครับ ลมร้อนค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ตีแล้วล่ะพี่เนต
ตี 3ปารีสก็นำ 1-0 พู้น
หาเสือกบ่ นี่นี่
บ่หาแนวมัดนะ
โอ้ยดอร์ทมุนด์เว้ยดอร์ทมุนด์นำ
หาหยังเดี๋ยวนี้
หาแนวหายางมัดน่ะนะ เชือกมันใหญ่โพดดอก
ยังเอายางมัดบ่
มีสายรัดบ่มี
หาได้บ่ อยู่รถมีอยู่เส้นหนึ่ง ว่า ก็บ่พอท่าแก๊ปมาซะก่อน <laughs> ยางหลายแท้
สิดังแรง โอ้โห
โอ้ยลืมบอกเต๋าว่าถ้ามาเอาเสือกมาให้แหน่เด้อ โอ้ยบ่เอาดีกว่าบ่เล่นดอก
เชือกอิหยังวะ
เสือกว่าวน้อย
อ้ายบ่เฮ็ดนี่
ฮะ
ตัวนี้ผมเฮ็ดไว้หลายอยู่100คู่แล้วนี่ นี่
นี่บ่
แต่ผมใช้ใบ21มิลเฮ็ด อันนี้ใบ10มิล
อันนี้จะ
อ้ายคือบ่ใส่หางแบบนี้ หางแบบนี้แต่ว่ามันสิ กว้างกว่านี้หน้อยหนึ่งมั้ง
โอ้ยไฟแช็กอยู่ไสแหน่นี่ตายนี่
มันเป็นของมัน
ไปเอาไฟแช็กมา
นะฮะคือรถนี่
โอ้ย เป็นอันนี้ล่ะนี่
มัดบ่คือหมู่อีก ยอม ยอม ยอมหม้องใดติยอมหม้องนี้ล่ะต่อลาย <laughs>
ผู้ใดต่อให้อ้าย
โคราช
โอ้ซื้อมาจากโคราชบ่
อืม
ตัวนี้บ่
แม่น
ของทางใดเฮ็ด
โอ้ย โอ้อันนี้ล่ะผู้ฮู้เฟซ ฮู้เป็นอันฮู้เล็กๆกับเด็กน้อยเขา
ค่าตัวเท่าใด
ใส่เพิ่นเอานำ500หั่นซั่น อ้าวไฟเหียนะ
ที่นี่เลี้ยงเพิ่นนะรบกวน เรียนว่าวรอบดึกเด้อครับพี่ๆน้องๆบัดนี้ เขียมหน่วยอดบ่ได้ครับ <laughs> บ่แม่นรอบดึกจะแจ้งแล้ว
ว่าสิเสียเด้
ตอนนี้ว่าวอยู่บนฟ้า3ตัวนะครับพี่ๆน้องๆจักเส้นก็ได้ตัวนี้
โอ้ย
100เส้นนะครับอ่ะพี่อำนวยเป็นคนไปปล่อยนะครับพี่เนียดเป็นคนเรียน เอาเบิ่งบัดนี้ <laughs> ครับ
ถือข้างหนึ่งจะอ้ายไปเอา ไฟฉายกัน
ครับ เสือกเรียน เบอร์ได้เนี่ยเรียนนี่ น่าจะ 0.8 นะครับมือน่าจะเป็นเสือก มือแข่งวาวอยู่หัวเรือนะครับ อำเภอเมืองครับจังหวัดอุบลครับ งานหนองเต๋านะครับ มือมัน เดี๋ยวคลิปที่มึงกันไปยาวๆนะครับบ่ต้องตัดปรุงแต่งหยังให้มากมายนะครับผม ครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่มีหยังครับพี่ๆน้องๆครับเรียนว่าวอย่างเดียวครับ <laughs> ครับ บ่พี่อำนวยกับพี่เนียดเนาะสร้างเดียวอยู่นี่แหละครับ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ เฮียสมชายครับผม ครับที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องมาเรียนว่าวนะครับปล่อยว่าวเล่นนะครับ ครับเพื่อร่วมกันสืบสานนะครับ ถ้าบ่สืบสานครับ ก็ต้องมีคำต่อมานะครับก็สาบสูญนะครับผม ครับมาเบิ่งนี่ละพี่เรียนนี่ละ วิดีดอก
ทำนี่วะ เอาวะ
เอาบ่
เอาวะ
ปล่อยนำอ้าย พอ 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 ปล่อยไปโลด ปล่อยไปเร็วๆ อ้าย ค่อยๆ ค่อยแล่นอีกนะ อยู่บ่ อ่ะ แล่นว่าวตี 3 ครึ่งนะครับ <laughs> ถึงขึ้นอีดอก ขึ้นบ่ ปล่อยไปอ้าย ปล่อย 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 ปล่อยไปเลย ปล่อยไปพรวดโลด
ว่าวบ่ดึงบ่ยังเลย
ฮะ
บ่ดึงบ่ยังเลย
บ่ดึงบ่ เห็น
บ่ถึงลม ต้องแล่นก่อน เห็นถึงลม บ่ถึงลมแหม
มันติดลม